เตรียมความพร้อมรับสิทธิ์ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดครม.มีการอนุมัติออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นี้ส่วนจะเป็นโครงการอะไรนะคะรัฐบาล 50 พี่น้องประชาชนอีก 50 ค่ะคนละครึ่งมาแน่นอนค่ะและที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมรับสูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทด้วยส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเริ่มลงทะเบียนพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ 1 กรกฎาคม 2568 นี้สิทธิ์มีจำนวนจำกัดเท่านั้นใครมาก่อนได้ก่อนค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเอาละค่ะในส่วนของโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนะคะเปิดเงื่อนไขใหม่ล่าสุดออกมาแล้วและจะเปิดสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนคนทั่วประเทศนี่แหละค่ะแค่ 500,000 สิทธิ์เท่านั้นนะคะเริ่มในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้เงื่อนไขหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรติดตามกันเลยค่ะล่าสุดนะคะนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและก็กีฬาค่ะมีการเปิดเผยถึงโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งประจำปี 2568 เป็นมาตรการที่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะผ่านการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการและก็โรงแรมกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของร้านอาหารธุรกิจการท่องเที่ยวค่ะคุณผู้ชมทั้งเมืองหลักและก็เมืองรองให้สิทธิ์ที่มีการกำหนดออกมาในปีนี้อยู่ที่ 500,000 สิทธิ์เท่านั้นลดจากเดิมอยู่ที่ 1 ล้านสิทธิ์นะคะโดยผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับสิทธิ์สูงสุดถึง 50 ด้วยกันเมืองหลัก 30 เมืองน่าเที่ยวอีก 30 วงเงินในที่พักนะคะไม่เกิน 3,000 บาทในการรับสิทธิ์ต่อคืนค่ะแล้วก็ต่อห้องด้วยทั้งนี้คุณสมบัติเป็นอย่างไรเป็นแบบไหนลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนี้จะลงทะเบียนทันหรือไม่ลงทะเบียนผ่านทางช่องทางไหนเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะคุณสมบัติของพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าวางแผนเที่ยวนะคะจะต้องมีอายุที่มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไปค่ะมีบัตรประจำตัวประชาชนลงทะเบียนผ่านเว็บไทย ID Application นะคะในการยืนยันตัวตนโดยจะเปิดลงทะเบียนและก็จองสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ที่เว็บไซต์ค่ะเที่ยวไทยคนละครึ่ง .com ค่ะซึ่งจะใช้สิทธิ์เดินทางจริงได้ตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 โดยต้องชำระค่าห้องพักอย่างน้อย 3 วันล่วงหน้าก่อนวันออกเดินทางค่ะคุณสรวงศ์เทียนทองก็กล่าวย้ำนะคะว่าในรูปแบบของการสนับสนุนแบ่งตามวันเดินทางแบ่งเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์รัฐช่วย 50% ไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืนนะคะส่วนวันหยุดที่เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์ค่ะรัฐช่วยอยู่ที่ 40% ไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืนโดยมีคูปองดิจิทัลสามารถใช้จ่ายในกลุ่มของผู้ประกอบการร้านค้าร้านขายของที่ระลึกร้านโอท็อปนะคะและก็แหล่งท่องเที่ยวที่เข้าร่วมโครงการค่ะมูลค่าคูปอง 500 บาทต่อสิทธิ์นะคะนักท่องเที่ยวต้องใช้จ่ายภายในระยะเวลาของวันภายใน 23 นาฬิกาของแต่ละวันและในส่วนของการใช้จ่ายรัฐช่วย 50% นักท่องเที่ยวผู้ประกอบการ 50% ค่ะของยอดใช้จ่าย โดยผู้ประกอบการต้องขึ้นบัญชีกับทางธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็สำหรับรับเงินจากนักท่องเที่ยว แล้วก็นักท่องเที่ยวชำระค่าสินค้าหรือว่าบริการค่ะ ด้วยระบบพร้อมเพย์ของทางธนาคารใดก็ได้ ซึ่งประกอบการค่ะจะได้รับการโอนเงินจากรัฐภายใน 14 วันทำการค่ะ มาแน่นอนค่ะ โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งเริ่ม 1 กรกฎาคมนี้นะคะ และเตรียมความพร้อมแค่ 500,000 สิทธิ์เท่านั้น คุณจะเป็นหนึ่งใน 500,000 สิทธิ์ที่วางแผนเดินทางท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้หรือไม่ อย่าลืมนะคะช่องทางเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่ง .com ค่ะ คลิปนี้นลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ